เริ่มกันเลยดีไหมเริ่มกันเลยปะ ผม จะเริ่มจากอะไรก่อนระหว่างตู้ เทโอเลยหรือจะไปเริ่มตู้ปกติก่อนนะครับ ให้คนดูเลือกเลยให้คนดูเลือกนะฮะ อยากดูแบบไหนก่อน อัตราเรทผมอยากได้ เทโอกับยอนฮีนะถ้าตู้ถาวรอะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าไง แต่ ไปตู้ที่น่าจะได้แน่ๆก่อนดีกว่าเนาะ นะครับสำหรับ ตู้เทโอเนี่ย มันมีโอกาส 50% ในการ pick up นะครับกด100ครั้งมีโอกาสออกเทโออยู่แล้วแต่ก็จะมีโอกาสออกตัวอื่นด้วยเช่นกันนะครับ ก็ ไปดูแล้วกัน 50% เทโอไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงอ่ะเทโอมาได้ปะล่ะ มาให้เลยได้ปะล่ะ โอ้โห จิ๊บ ปะเนี่ย ไม่ใช่
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ ยุ่งวุ่นวายชะมัดเลย
ยุ่งวุ่นวายชะมัดเลยมีเทโอร่างผู้หญิงด้วยนะไปทำอาหารแล้ว นี่ผมแบบว่าเปิด โอ้โห ชีวิตว่าจะเกลือไปไหนเนี่ย เฮ้ยจริงจัง ถ้ายังไม่ได้อีกนี่เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมว่าเริ่มไม่ใช่ของจริงแล้วล่ะ ทำไมมันรู้สึกว่ามันแปลกๆอีกแล้ว ทำไม Seven Knights มันเกลือจัง ผมโดนกำลังตีแล้วนะครับ การันตี 50% น่ะ
อ่อนหัดสิ้นดี
อ่อนหัดสิ้นด
ไม่ว่าความมืดีใดก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์ได้ จงลิ้มรสความต่างชั้น เย้
จงลิ้มรสความต่างชั้น
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
เกินคาดนึกว่าเล่นแค
ก็ส่วยไปนะ
Snap โถเกือบปกติ <laughs> โดนการันตี
ซ้อมมาใหม่นะ เจ้าหนูน้อย
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เกลือแค่ Snap อย่างเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหดำให้หน่อยดิ ไม่มาเลย
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
สวัสดีครับ ทำไมคนอื่นเขาดูกดเทโอกันได้ง่ายง่าย โอ้โหกิบอีกแล้ว เฮ้ยผมพูดจริงนะเนี่ยผมเทพเจ้าเกลือชัดๆ โอ้โหเงียบกิ๊บอีกแล้วอ่ะยังมาอยู่ แตกลุงให้หน่อยแตกลุงให้หน่อยแตกลุงให้หน่อย โอ
เว้ นได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
โอ้โหกิบอีกแล้ว มันกิบบ่อยจังเลยอะ โอ้โหผมได้ยินเสียงกิบเมื่อกี้ ผมรู้เลยว่าจะได้ไม่ได้นี่มันขึ้นอยู่กับ การฉีดพื้นหลัง โอเค อันนี้ยังแบบมีให้ชื่นใจหน่อย ไม่มี กิลสามารถใช้อะไรแทนได้แทนในการลงตีบอสได้บ้างครับ กริลไหนล่ะครับกิลหรอนะครับ การันตีอีกแล้วเหรอ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริง ช่วยสักหน่อยได้ไหม ช่วยสักหน่อย ฝันผมอยากเป็นจริงเหลือเกิน ยังได้อยู่ เลยถามว่าไม่มีกิลสามารถลงศึกชิงได้ไหมฮะ ไม่น่าได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นลงกิลหรือเปล่า โอ้โหเงียบกริบอีกแล้ว <laughs> โอ้ ยังน่าจะได้อยู่ <coughs> ใช้ชีวิตจัดๆ เดี๋ยวหลังไมเทโอผมน่าจะการันตี 50% นะครับ ไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
เรามาไฮไลท์เราดีกว่า สงสัยเลเวลผมน้อยแน่เลย แค่25ไม่เอา เข้าใจได้ครับ โอ้ ให้เทโอผมมีสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ โอ้โห เหมือนเห็นภาพตัวเอง
พวกท่านอ่อนแอเกินไป
ในแต่ละเกม ไม่สามารถเรียกได้
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ทำไมอ่ะ มันให้เปิดทีละใบ เปิดทีละใบก็ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่มา 46 47
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
ไม่ไหวแฮะ
ฟังก์ชัน list ปรารถนาเปิดให้บริการแล้วจากนี้ไปก็จะเลือกอัศวินที่ต้องการเรียกได้แล้วล่ะ
ทั้งกิวบางกิวว่าเซียนรับหมดไม่สน เวลแต่ไม่รับผมสุดยอดจริงๆ
ก่อนอื่นแต่ที่ list ตรงนี้ก็อย่าลืม
ลองได้ครับลองได้ ถ้าไม่มีกิวอยู่จริงๆก็ มาอยู่กิวผมได้นะครับแต่คนมันไม่ค่อยเยอะนะขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่มาก็ได้ อีวานแล้วก็ คนนี้มาคนนี้มา โอเค อีก13ครั้งการันตี
ขอให้โชคดีนะ
จะหลุดมาก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โห กิฟอีกแล้ว
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
โอเค
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
ปึ้ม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  การันตีขอบดำเฮ้ย2การันตี ใครอ่ะอ๋อ
ความลับทางการค้านะคะ จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพ
อลิส
แวะมาที่ร้านเราสิคะ
ยา
พร้อมจัดเซตให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ได้บทเรียนแล้วหรือยังล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย แดงปะโอ้โหไม่แดง
แสงสว่าง โปรดอยู่เคียงข้างฉัน ขอลงทัณฑ์ในนามแห่งแสง
ใครอ่ะ โอ้โห เลือกไว้เหรอ อ๋อ เลือกอลิสไว้ เข็มปิดปิด มาอีก มาอีก ยังมาอีก ยังมาอีก สอง ไม่สองว่ะ
นี่แหละ พลังที่จะปกป้องเอส ยาฮ่ายาฮู บินไปเลย จะเข้ามาก็หัดดูคู่ต่อสู้ซะบ้าง
ใครอ่ะ โอ้โห อสุรา สี่ใบ เออมันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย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  มาอีกได้เปล่า มาอีกได้หรือเปล่า อ๋อ เจ็บจี๊ด โอ้ยอยู่ๆก็มีเหมือนมีการันตีให้เพิ่ม ยังไม่มา โอเค โอ้โห นี่แหละเลทที่แท้จริง โอ้โหอีก62ใบ ขอยอนฮีสักตัวได้ปะหรือ พี่ครับผมจะร้องไห้แล้วพี่ เออหือไม่ลามไม่หน่อยอ่ะ ออกมาให้ก่อนสักใบก็ได้ ฮัลโหล โอเค อ๋อ ยังไม่มาอีกเหรอ การันตีอีกแล้วล่ะ โอ้โห คลิป นายออกก่อนเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ มาไหม ไม่มา โดนการันตีอีกแล้วแหละ โอ้โห การันตีครับ โอ้โห
<laughs> ความลับทางการค้านะคะ เฮ้ย พวกท่านอ่อนแอเกินไป
ฝันสลายลงไปในพริบตา หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วทุกคนเอาผมเหลืออีกตัวนี้อีก10 ครั้ง มันไม่มีทางออกใน10 โลหรอกอันเนี้ย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
มันแจกอะวันเนี้ย โอ้โห ดำสักตัวก็ยังไม่เห็นเลย โอ้โห อีกโลนึง
ดีต้อนรับจ้า
ไปดูการันตีปะ ไปดูการันตีเทโออีกใบหนึ่ง
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริง การันตี2 ใบได้ปะล่ะ คำว่า2 ใบไม่เคยมีอยู่จริงว่ะ
อ่อนหัดสิ้นดี ไม่ว่าความมืดใด
เทโอตัวที่ 2
ก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์ได้ จงลิ้มรสความต่างชั้น เย้ ฮะ เย้ พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
ขาดอีกตัวเดียว ผมน่าจะฟาร์มเพชรจนเปิดได้ครบ100อีกรอบหนึ่งนะ โอ้ my god